หยิบไปกินเลย
หนูมือข้าวแล้วนะหนูอ่ะ
นี่แหละ เป็น
ผมก็ฆ่าหนูมาเยอะนะครับ หนูปากแดง
หนูฟุกเหรอ
เอ้ยเขาแคปธงไวจัดเลยลุงเบน
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ
มันตะเบะอยู่ตั้งนานจริงๆก็ได้ ไปยิงจริงๆไปยิงเขาเป็นสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย
เย้ครับผมครับ
ตัวมันน้อยเลยแหละแบบเนี้ย
ตรงโดนแล้วนะอย่าเข้าไปลึกนะ อย่าเข้าไปลึกนะเราโดนแล้ว
เข้าได้แค่เข้าได้แค่นี้นะเข้าได้แค่นี้ ตรงนี้มันโล่งป่ะพี่ตรงเนี้ย
โล่ง
ผมอยากได้ต้นไม้อ่ะผมอยากอยากวางเรโอไว้สัก
จ่าสั่งแล้วเดี๋ยวลงไปตัดเลยครับ
ลงไปตัดเลยเหรอมันไม่ใช่ไม่ใช่สกรรมนะพี่ใจเย็นนะ
มีแต่มีดดิตัดไม่ได้
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนก็ได้นะจอดหาหาที่จอดแถวจอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน เออหาที่จอดขึ้นไปจอดขึ้นไปจอดขึ้นไปจอด รีบพายให้รีบพายให้เดี๋ยวเราเข้าเคลียร์ก่อนค่อยค่อยกลับมาที่รถค่อยกลับมาที่รถ
ใครอยู่ใครอยู่กับจ่า
ผมผมผม
โอเค ผมลาดตระเวนนะ
เนี่ยลาดตระเวนนะ วางอะไรรีบพายก่อน
อะไรเข้ามาปุ๊บอะไรเนี่ยเห็นยืนทำความเคารพผมก็เต็มเลย
รอไงเดี๋ยวไม่ตี
รอพี่
เลย
เออ
เราเราต้องไปกันเป็นทีมครับ
โอ้เยอะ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 
เอาแล้วรีโดเตะ
หลายตัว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 วิ่งแนวหลังเลยแนวหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเลยนะเดี๋ยวลงเลย
บอลตายหนึ่ง เป็นเหมือนกระสอบทราย
มีแมงกะไซไหม
อืม
ผมเปิดตำแหน่งให้แล้วนะ
โดนยิงโดนยิง
เป็นแหบเป็นแหบชัวร์เลย
หาตำแหน่งหาตำแหน่งไม่เจอ
แพบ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 
ขอคนมาช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ดึงจ่าได้ไหม
โอเคครับ
โอ้
กดให้แล้วกดให้แล้วกดให้แล้ว
อ๋อผมหาตำแหน่งช็อตไฟไม่เจอครับ
ตอนนี้ผมโดนโถมหนักเลย
ยาเนียนเกินไป
ผมโดนยิงแล้วผมโดนยิงแล้ว
เมื่อกี้ผมยิงได้หลายตัวอยู่
ห้ากับห้าขวาคนมีนะตรงมุมมาเก็ตขวาคนมีนะอินฟินตี้ห้า
พี่เป่งโดนอะไรพี่เป่งโดนอะไร
แม่ปืนสายพอดีเลย
ต้องให้รถยานให้รถยานเกาะเข้ามาช่วยอ่ะ
บอลดูหน่อย
เข้ามาช่วยได้มั้งไหม
เน็ตไปแล้ว
แล้วรถหมดวะ
สวยคุณบอลสวยมาก
ไม่มีใครเล่น เอฟ วี ห้าห้าหนึ่งศูนย์หรอ
มา cover นะ
รถแตก
กำลังกำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้น
ฉีกไปซ้ายเลยครับ
ไหนยังไม่เห็นเลย
มันดาวละเข้าหัวเลยคุณบอลยิง
ห้าหนึ่งศูนย์อยู่ไหนวะ
ห้าหนึ่งศูนย์จอดอยู่เมน
มีคนเล่นอยู่
คุณบอลไอ้ด้านศูนย์หกสามมีด้านหน้าเรามีนะแพง
squad ห้าเล่นห้าหนึ่งศูนย์สามเล่นห้าหนึ่งศูนย์สอง
สามเล่นแต่
ฉีกซ้ายนะคุณเบนฉีกซ้ายนะ
ผมฉีกซ้าย
เราอ้อมอ้อมดีกว่าเราอ้อมดีกว่า มี sniper เลยตัวนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
อ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายไป
ใช่ห้าดูแล้วครับ
เราเราล้อม HAB ไว้ไม่ให้มันเติมธงก็พอ
เฮ้ย logi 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 ศัตรู
ขอ bearing ขอ bearing ที่ทางไหน
อ่าข้างหน้าผมเลย logi
เฮ้ยระเบิดไหม เดี๋ยวปล่อยจัดการเองไปเลย
เราเล่นเป็นแนวก็ได้เนี่ยแนวนี้พอ
พอแล้ว
สวย
ระวังมีมีมี
มี
โอ้ยเยอะไม่ตายผมยิงมันไปสามนัดมันไม่ตายอ่ะ
วางระยะไว้ให้นะผมวางระยะไว้ให้
ตายไม่แพง
ไม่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 เห็นผมไม่เห็น
แมนเป็นไงบ้างกินแมน
อ่าผมยังอยู่ดีแต่ว่ามันเหมือนจะอยู่หลังรถโลจิมั้ง
ใช่ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมให้หน่อยไอ้มดแดงอ้อมให้หน่อย
พยายามอ้อมอยู่พี่ใจเย็นนะพยายามอ้อมอยู่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หน้าผมมี หน้าผมมีหน้าผมมี
อยู่หินอยู่หินอยู่หินอยู่ข้างหิน
เห็นตำแหน่งช็อตไฟ
ตายตายตายเรียบร้อย confirm
ตาย
เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้
แพงอ้อมไปแพงอ้อมไปแพงอ้อมไกลๆเลยคุณบอลคุณบอลไปด้วยเดี๋ยวผมไปกับกินแมนเอง
หนึ่งล่วงลงไปอีกหนึ่ง
โอเคโอเคอ้อมอ้อมไปเลยครับเดี๋ยวผมจะล่อให้ กินแมนดึงความสนใจหน่อยครับชุดหนึ่ง
รับทราบครับคุณเบน กาดไปเลยนะ
เออ คุณบอลข้ามหรือยัง
ยัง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 
โอเคโอเคข้ามไปหน่อยข้ามไปหน่อย
ผมเห็นตัวผมเห็นตัว
ผมถึงจุดแล้วผมถึงจุด
ให้ mark ให้ mark คุณบอลหน่อยครับ เฮ้ย เอ็ม จี เอ็ม จี อยู่ข้างคุณบอลอีก
ไม่รู้แรกเปล่า
มันไม่เกิดแล้วนะมันไม่เกิดที่แหบแล้ว
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
เกิดเกิดเกิดยืนยันเกิดยังเกิดอยู่ กำลังดันเข้าไป
เบนทางซ้ายคุณนะเบน
ก๊อปปี้ครับ
ชาลีใช่ไหมครับ
ผมว่านะครับตอนนี้คนที่ไม่ได้ไม่ได้ไปตรงตำแหน่งที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวกลับช่วยกลับมาเลยกับเพื่อนนะครับ
รถเอ่อเฮฟวี่ รถปืน
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
ไปเลยนะไปเลยนะนะเอาเคลียร์
ไปไปเคลียร์ตรงนั้นไปเคลียร์ตรงนั้นไปเคลียร์ตรงนั้น
โอ้โหเฮีย
เดี๋ยวฟรีไปเคลียร์ตรงนั้นกัน
แม่งเข้าหลังกูอีกเนาะ
ครับ ผมไม่ได้ไปเลยไกลมาก
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเหรอ
ไม่ก็ได้
มันอยู่ตรงนั้นเหลือหนึ่งตัวนะในบาโบ
ไม่โทรโดนแคปนะ
เราต้องไปเอาแหบเขาไงพี่แหบเขาอยู่ตรงนี้
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
ไหนวะ
มันไม่จบไม่สิ้นสักที
แล้วตรงไหนยิงอ่ะกินแมน
เฮ้ยคุณมดแดงผมเคลียร์ไม่ได้ผมเคลียร์ไม่ได้ผมเคลียร์ไม่ได้
อะไรเคลียร์อะไรไม่ได้เคลียร์อะไรไม่ได้
มันล้อมมันอ้อมผมมันอ้อมผมมันอ้อมผมสองตัว
งั้นปล่อยงั้นปล่อยแต่ไปบอกก่อน
เหลือสองตัวนะ
มุมมาเจ็ดอินเฟนที่เข้าแล้วนะครับตอนนี้
แบบได้ขีดเดียว
มันวางเรลลี่
วางสักทีแล้วรีบกว่า
ผมหมดแล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้วมันเอามอเตอร์ไซค์เข้ามา
ขอบคุณครับ
พี่ยิงคอเข้าไปได้ไหมพี่ยิงคอเข้าไปได้ไหมพี่พี่แพง
จอดยิงให้ละ
อ่าตรงเขาโรงเบนครับโรงเบนช่วยช่วยกลับมาตรงเจ็ดให้หน่อยครับตรงจากนั้นมีคน
มีมีมี
ไม่ทัน
ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่ผมไล่อยู่
ที่มันอยู่ในบ้านตัวนึงนะกำลังชุบเพื่อน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อย่ายิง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 ตายไหมดาวไหมดาวไหม
คอมเมนต์หนึ่ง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 
โอเคสวยครับสวยสวยสวย
ดาวหมดดาวหมด
ครับขอสวยครับขอสวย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 
เลยไปแล้ว
มันมันซ่อมโลจิได้นะโลจิมันกลับไปตรงแฮปละ
โอเค
อยู่หลังนะเอฟ
สามครับสามตรงแถบศัตรูยังมีพื้นที่อยู่นะครับลองด้วยล่าสุดเหมือนมีโลจิเขาไปเติมของนะครับสองตัวนะสองตัวยังต่ำนะโรเบน
ยังมี
สองตัวยังต่ำนะโรเบน
เคลียร์เคลียร์
โอ้มันเนียนอ่ะ
หมอมาเข้ามาแล้วหมอเข้ามาแล้วคุณจอดจากกี่ประมาณ
โดนไปนัดนึงไม่รู้ว่าตายไหม
ขอตำแหน่งอ๋อเห็นแล้วสวยครับใครยิงอ่ะลูเบนเหรอ
ไอ้เหี้ยคุณเบนขอโทษ
คุณบอล
ขอบคุณครับ
คุณเบน
เจียยิงมาเจียยิงมา
เข้าหัวผมอีกแล้ว
ขอโทษขอโทษ
อะไรเอาใหม่
เฮ้ยแฮป
กูเละ
แหบเนี่ยแหบเนี่ย
แฮปโดนเลดแฮปโดนเลด
แอบลองดูนะ
ฮะ
แฮปโดนเลด
แหบเราเหรอ
เออระเบิดเข้ามาเนี่ย
ไม่อะไรไม่อะไรมามาตรงผมมาตรงผม
ไปยัง
ไม่แน่ใจ
ดาวไหมโอเคโอเคผมไป
มีตัวอีกมีตัวอีกมีตัวนี้มีตัวนี้ตรงนี้ขบวนขบวนขบวนด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
ตายแล้ว
สวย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 
อุ้ยไม่ตาย
ดาวดาวดาว
ถามจริงไม่ดาวได้ไงอ่ะ
แอบโดนเลดนะแอบโดนเลดนะ
ปล่อยครับปล่อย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 
ครับหมอ
แถบโดนเลยช่างมัน เกมรถพี่เกมรถหน่อยเกมรถหน่อยขึ้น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 
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปลงลง
เดี๋ยวขับให้นะขับให้นะขับให้
ไป เอ็ม จี
ขึ้นมาใครอ่ะ
ทำไม
พี่ลีขึ้นมาก่อนช่างมันช่างโลจิมันช่างโลจิมันขึ้นให้ทิ้งแหงทิ้งแหบเลยแทงแหบเลย
มันมีเอทีนะระวังด้วย
ไปไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้อมอ้อม
ไม่เป็นไร
ไกลๆนะไม่ต้องทีมใกล้อ้อมไกลๆก่อนไปอ้อมชาลีวนมาอีกรอบก็ได้ครับ
มาร์มาร์เก็ตไม่เคลียร์นะมีกัน
ไอ้ซ้ายซ้ายขวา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 พี่จุด
ฝั่งไหนอ๋อเห็นแล้ว
ไม่มองไม่เห็นแล้วไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ออกซ้ายออกซ้ายหักซ้ายหักซ้าย ตรงไปหน่อยพอ
การรถคันไหนดีได้อยู่
จอดตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ตรงนี้ทิ้งเลยทิ้งรถเลยทิ้งรถ
มันตามไปนะ
ทิ้งรถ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  ดูด้านหลังไว้ดูด้านหลังไว้
เฮ้ยโอ้โหจะควักปืนจะควักเฮ้ยมีมีมีข้างหน้านะเบ่งด้วย ตบผมตบผม ตบผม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 ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไล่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 
รถแดงเคลียร์ไหม
ผมจะคว้าปาระเบิดนี่ฮะตัวที่ไหน
ตาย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 
คนยิงคนยิงไม่ได้
ปาจะปาระเบิดซะหน่อยแม่งพักระเบิดปุ๊บเจอเฉย
อยู่ไหน
สาม
จัด
ระวัง มีตรงมาเจ็ดมีรถไอ้นี่นะรถอ่ายิงเอทีเขาอะ
นำโว N U B W O โอ้โหผมปาสโมกแม่นเหมือนกันได้หว่า
ผมไม่ค่อยเห็น
ไฟไหม้
U O ไงอ้าวแล้วไม่ชุบพี่ย้อนอ่ะ
ตาเฉยชุบเลยตาเฉยชุบเลย
อ้าวแล้วคุณพระไม่ชุบก็งง
ตามมาตามมาตามมา
ไหนวะศพอยู่ไหนวะ
อยู่ใน
ขับต่อได้เหรอลุงเบน
ได้แค่ควันเฉย
คุณพระครบทีครับเดี๋ยวผมชุบเอง
เดี๋ยวพี่เข้าได้แล้วใช่ไหม
คุณพระ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
โอ้ยโดนโดนเพื่อน
รถขวามาใช่ปะ
ตื่นขึ้นมาพลทหาร
มาเพื่อน
โอ้ยโดนเพื่อนยิง
มารีของในรถนะ
น่าจะโอรันแล้ว
โอ้สวย
ตาขา
ไม่ไวจัดเลยรู้สึกไวๆวะ ไม่ไวที่ไหนเลย